ตอนที่ ยี่สิบ อุปสรรค ตอนที่ ยี่สิบ อุปสรรค หลังจากนั่งอยู่บนตัวไทแรนมากว่าสองชั่วโมง หลินฮวงก็เข้าใจว่าเขาจะต้องนั่งมันไปจนถึงปลายทางแม้ว่ามันจะทำให้เขาน้ำตาไหลเพราะเจ็บก็ตาม หลังจากที่วิ่งมาสองชั่วโมงไทแรนก็หยุดหลังจากที่พวกเขาวิ่งมาไกลกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร หลินฮวงพบเนินทรายใกล้ๆและตั้งเต็นท์ไทแรนได้นั่งอยู่ไม่ไกลจากทางเข้าเต็นท์ขณะที่เฝ้าดูหลินฮวงด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นขณะที่เขาตั้งเต็นท์ ยี่สิบนาทีต่อมาหลินฮวงได้นั่งอยู่ภายในเต็นท์ที่เขาเพิ่งจะตั้งเสร็จขณะที่เขาวางแผนจะเฝ้าดูยามค่ำคืนทะเลทรายทองพิสุทธิ์มันอันตรายเสียยิ่งกว่าทะเลทรายอื่นๆบนโลก มันอาจมีการบุกรุกได้ตลอดเวลาดังนั้นบางคนจึงพยายามลืมตาไว้ตลอดยามค่ำคืน หลินฮวงต้องการให้ไทแรนเป็นพาหนะเขาดังนั้นมันจึงมีอาจเฝ้าดูเต็นท์ได้ไปจะเหมาะสมกว่าแต่ด้วยความแข็งแกร่งที่มันมีหลินฮวงไม่ต้องการให้มันเสียความแข็งแกร่งกับเรื่องเช่นนี้ ในไม่ช้าเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขายังมีชิ้นส่วนการ์ดที่เขายังไม่ได้รวมเขาออกจากเต็นท์ไปและเรียกไทแรนกลับมาจากนั้นก็พูดกับเสี่ยวเฮยเสี่ยวเฮยฉันต้องการรวบชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นการ์ดมอนสเตอร์ ถ้านมีชิ้นส่วนการ์ดมอนสเตอร์ทรายสามสิบสามใบการรวมเป็นมอนสเตอร์ทรายระดับเหล็กจะใช้สามสิบชิ้นยืนยันหรือไม่ ยืนยันชิ้นส่วนการ์ดมอนสเตอร์สามสิบชิ้นได้รวมเป็นการ์ดมอนสเตอร์เรียบร้อย หลินฮวงเรียกการ์ดใบใหม่มาที่มือเขามันเป็นการ์ดสีขาวบริสุทธิ์และมอนสเตอร์ทอรายได้อยู่ด้านหน้าการ์ดซึ่งคล้ายกับไทแรนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันดูราวกับไทแรนรุ่นตัวเล็กและคำอธิบายด้านหลังการ์ดมันก็แตกต่างกัน การ์ดมอนสเตอร์ความมหายากทั่วไปประเภทมอนสเตอร์ยักษ์ประเภทย่อยระดับการต่อสู้เหล็กหนึ่งดาวทักษะหนึ่งสุดยอดพละกำลังเริ่มต้นทักษะสองทนทานเริ่มต้นการอัญเชิญเปิดใช้งานหมายเหตุการ์ดไร้ประโยชน์การแจ้งเตือนอื่นได้ถูกส่งมาโดยเสี่ยวเฮยขณะที่หลินฮวงสงสัยว่ามันคืออะไรกล่องก็ได้ปรากฏตรงหน้าเขา มีการ์ดมอนสเตอร์ชนิดเดียวกันสองใบท่านต้องใช้การ์ดดูดกลืนหรือไม่ เสี่ยวเฮยอะไรคือการ์ดดูดกลืนหากมีการ์ดมอนสเตอร์สองใบที่มีชนิดซ้ำกันการ์ดที่มีความมหายากบว่าจะสามารถดูดกลืนการ์ดที่ต่ำกว่าได้และท่านจะได้รับการอัปเกรดทักษะแบบสุ่ม นั่นหมายความว่าฉันสามารถใช้การ์ดไทแรนเพื่อกลืนกินการ์ดมอนสเตอร์นี้เพื่ออัปเกรดทักษะ ในที่สุดหลินฮวงก็เข้าใจมันใช่นี่คือครั้งแรกที่ท่านได้รับการ์ดมอนสเตอร์ชนิดเดียวกันดังนั้นการแจ้งเตือนจึงโผล่ขึ้นท่านต้องการกลืนกินการ์ดหรือไม่ ไม่ใช่ตอนนี้ฉันจำต้องให้มันคอยเฝ้าระวังยามค่ำคืนก่อนหลินฮวงตัดสินใจยังไม่ใช้การกลืนกินการ์ด หลินฮวงไม่ได้กังวลเรื่องการมอบชื่อใหม่ให้กับมอนสเตอร์ทรายเมื่อเขาจะใช้มันเป็นการ์ดกลืนกินในไม่อีกกี่วันข้างหน้าชื่อมันจึงไม่จำเป็น มอนสเตอร์ทรายตัวนี้มันเล็กกว่าไทแรนขณะที่มันสูงเพียงห้าเมตร แกจะคอยเฝ้าระวังด้านนอกเต็นท์ยามค่ำคืนหากแกสังเกตเห็นมอนสเตอร์หรือมนุษย์อื่นๆจงกรีดร้องให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้และปลุกฉันให้ตื่นหลินฮวงสั่ง มอนสเตอร์ทรายพยักหน้าและนั่งด้านนอกเต็นท์ขณะที่หลินฮวงเข้าไปในเต็นท์ เขาเหนื่อยและหลับไปในทันทีวันรุ่งขึ้นเขาได้ตื่นขึ้นจากการหลับและตระหนักว่ามันเช้าแล้วมันเป็นคืนที่เงียบสงบ เขาลุกขึ้นและเก็บเต็นท์หลังจากที่เก็บมันเขาก็เรียกมอนสเตอร์ทรายกลับมาและอัญเชิญไทแรน เขานั่งลงบนไหล่ไทแรนและขมวดคิ้ว เขานึกถึงความทรมานสองชั่วโมงที่เขาได้รับเมื่อวานและความจริงที่ว่าก้นของเขามันระบม และเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอีกสิบชั่วโมงในวันนี้ เขาลุกจากไหล่ของไทแรนและสั่งให้มันนอนกับพื้นก่อนที่ทรายจะร้อนเกินไปจากดวงอาทิตย์ที่ร้อนระอุ เขาหยิบดาบของเขาขึ้นมาและเริ่มโกนขนบนไหล่มัน ตอนแรกมันนอนนิ่งๆเพราะมันไม่รู้ว่าหลินฮวงจะทำอะไร เมื่อหลินฮวงเริ่มโกนขนมันท่าทางของมันก็เปลี่ยนไปหลินฮวงคิดว่าท่าทางของมันดูโง่แต่มันก็น่ารัก ขนบนร่างกายมันคือสัญลักษณ์ของความเป็นชาย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่มันจะไม่เต็มใจเมื่อหลินฮวงต้องการโกนขนทั้งหมดอย่างไรก็ตามมันมิอาจขัดขืนหลินฮวงได้สิ่งที่มันทำได้คือการทำสีหน้าเศร้าๆ หลังจากที่ไหล่ซ้ายของมันถูกโกน หลินฮวงก็ได้นั่งลงบนมันและมองไปยังไหล่ขวาของไทแรน มันจะดูดีขึ้นหากมันเหมือนเหมือนกัน จากนั้นเขาก็โกนไหล่ขวาหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงในที่สุดเขาก็นั่งลงบนไหล่ของมันและเริ่มเดินทาง นี่มันดีมาก หากไม่มีขนที่จิ้มตูดเขาหลินฮวงจะรู้สึกสบายมากขึ้น ไม่นานหลังจากที่พวกเขาเริ่มเดินทาง หลินฮวงก็ได้เห็นร่องรอยของผู้คนที่เดินผ่านไป เมื่อเขากำลังจะสั่งให้ไทแรนหลีกเลี่ยงพื้นที่นี้เพื่อป้องกันปัญหา ร่างยักษ์ของไทแรนก็ได้ดึงดูดคนห้าคนที่ล้อมรอบ เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้มันไทแรนก็โกรธ ไทแรนเอาฉันลง หลังจากหลินฮวงได้สั่งมันไทแรนวางเขาลงบนพื้นด้านหน้ามัน ห้าคนที่เข้าใกล้มาตระหนักว่าหลินฮวงนั่งอยู่บนไหล่มัน มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า หลินฮวงมองไปยังคนทั้งห้าด้วยความระมัดระวัง งั้นนายก็เป็นผู้ควบคุมมันไม่แปลกใจที่นายกล้าจะเข้าร่วมการประเมินแม้ว่านายจะไม่ได้อยู่ในระดับเหล็ก ชายสูง ผอมซึ่งอายุราวยี่สิบปีกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ แค่พูดในสิ่งที่พวกนายต้องการหากนายไม่มีอะไรจะพูดก็หลีกไป หลินฮวงไม่ต้องการพูดคุยกับเขาอีกต่อไป นายชื่อหลินฮวงใช่ไหม ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีอายุใกล้กับหลินฮวงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เขาสวมชุดที่ดูดีและเมื่อเขาพูด คนที่เหลือก็ได้ปิดปากสนิทแม้ว่าเขาจะยังหนุ่มเขาดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม ฉันชื่อจอร์จคังไม่ต้องกลัวฉันไม่มีอันตราย ความยากลำบากในการประเมินครั้งรอนี้มันสูง มันยากสำหรับนายที่จะผ่านการประเมินเพียงคนเดียว ดังนั้นเราจึงตั้งกลุ่มขึ้นนายคือผู้ควบคุมและยังเรียกมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างเก่งออกมา นายขาดความแข็งแกร่งอยู่โดยเฉพาะส่วนสุดท้ายขององค์การประเมินที่พวกเราจำต้องปีนภูเขาแอล ด้วยพลังของนายมันเป็นไปไม่ได้ที่นายจะสามารถทำมันได้ แม้ว่ามอนสเตอร์ทรายนี้จะแข็งแกร่ง มันก็ไม่เก่งเรื่องปีนหากนายอยากจะเข้าร่วมกับเราพวกเราสามารถช่วยนายปีนเขาแอลได้ จอร์จคังยิ้มขณะที่เขาแนะนำหลินฮวง ขอบคุณสำหรับข้อเสนอแต่ฉันเป็นหมาป่าเดียวดายตอนนี้นายจะหลบได้หรือยัง หลินฮวงสามารถเห็นได้ว่าจอร์จคังผู้นี้เป็นคนยังไงเขาดูเหมือนจะเก่งจริงๆแต่ไม่มีใครในหมู่พวกเขาที่มีเจตนาดี น้องชายนายควรจะคิดเกี่ยวกับมัน จอร์จคังกล่าวด้วยรอยยิ้มเขาไม่มีความคิดที่จะหลบเลย ไม่หลบไปได้แล้ว หลินฮวงยืนยัน เฮ้แกกล้าดียังไง แกคิดจริงๆหรือว่าพวกเราสนใจแก ทั้งหมดที่พวกเราต้องการก็คือใช้มอนสเตอร์ทรายตัวนี้เพื่อช่วยให้เราไปถึงเขาแอล หากแกทำตามที่พวกเราพูดบางทีแกอาจจะไปถึงเขาแอลแบบเป็นๆเลือกให้ดี ชายร่างสูงผอมเผยเจตนาที่แท้จริงออกมา งั้นพวกนายแน่ใจนะว่าจะไม่หลบไป หลินฮวงไม่แม้แต่จะมองชายร่างสูงแทนที่จะทำเช่นนั้นเขากลับจ้องเขมองอไปที่จอร์จคัง